สวัสดีเช้าวันที่ 17 เมษายนนะครับ พ.ศ. 2565 นะครับ เราอยู่ที่ แปลงปลูกถั่วพูนะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเป็นช่วง หน้าร้อนนะครับ พาทุกคนนะครับมาดูถั่วพูในช่วงหน้าร้อนนะครับ ว่าติดฝัก ดีหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็ยังพอมีนะครับ นี่นะครับ ยอดเขาก็จะแตกใหม่ตามข้อนะครับ นี่นะครับจะมียอดแตกใหม่ ซึ่งรอบนี้นะครับเรา ไม่ แต่งสาวนะครับ เราทดลองใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่เราปลูกแปลงเก่านะครับ เรา จะแต่งสาวนะครับ ตอนที่เราหมดรอบแรกนะครับ คือถั่วพูเขาจะชะงักรอบแรกนะครับ เราก็จะตัดแต่งสาว ซึ่ง การตัดแต่งสาวนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตก็คือแตกยอดใหม่ แล้วก็กว่าจะติดผลติดดอกก็คือ เหมือนกับเราปลูกใหม่นะครับ เหมือนกับเราปลูกใหม่เลยซึ่งต้องใช้ระยะเวลานะครับ ซึ่ง รอบนี้นะครับที่ผมปลูกผมไม่แต่งสาวนะครับ ผมจะปล่อย ไว้เลย ก็คือ พอต้นชะงักปั๊บผมจะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับประมาณ 2 อาทิตย์ ประมาณนั้นนะครับ 2 อาทิตย์เขาก็ แตกยอด ขึ้นมาใหม่ตามข้อนะครับ ตามข้อของต้น เขาจะแตกยอดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มาพร้อมดอก แล้วก็ติดฝักไปในตัว ซึ่ง ระยะเวลานะครับก็จะ ไวกว่าที่เราแต่งสาว เพราะว่า ต้น เขายังมี ใบ มียอดมี ข้อ ที่เขาจะพยายามแตกของเขาได้ นะครับ แต่ถ้าเรา แต่งสาวนะครับ ก็จะใช้ระยะเวลานะครับ ในการที่จะแตกยอดใหม่แล้วก็สร้างต้นใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งผมเปรียบเทียบมาแล้วนะครับว่าการแต่งสาวกับไม่แต่งสาวนะครับ การ ไม่แต่งสาวนะครับ เราจะได้ผลผลิต ไวกว่านะครับ เราจะได้ผลผลิตไวกว่าที่เราแต่งสาวนะครับ เพราะว่า ผมทดลองมากับตัวแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ที่ผมสังเกตนะครับว่า เขาก็ยังดกเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ยังดกเหมือนเดิม เพราะว่าแขนงเขาเยอะเขาจะแตกตาม ข้อของต้นนะครับขึ้นมา แต่ถ้าเราแต่งสาวนะครับ กว่าเขาจะแตก ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะ เป็นพุ่ม นี่นะครับ แบบนี้มีใบเยอะแบบนี้มีข้อเยอะแบบนี้นะครับ ต้องใช้ระยะเวลาเหมือน เราปลูกใหม่เลย นี่นะครับ ผมลอง ปรับเปลี่ยน ลองดูด้วยตัวเองนะครับว่าถ้า รอบที่แล้วเราแต่งสาวระยะเวลาในการเรารอผลผลิตที่ออกมานะครับ ก็ประมาณเกือบ 2 เดือน ก็เหมือนกับว่าเรา เหมือนจะปลูกใหม่เลย แต่ถ้าเรารอแบบนี้นะครับ คือต้นเขาชะงักจริง ในระยะเวลาหนึ่ง ที่ผมสังเกตมาก็คือประมาณ เกือบ2 อาทิตย์เองนะครับ เกือบ2 อาทิตย์แล้วก็หลังจากนี้นะครับเขา ก็จะ แตกแขนง มาพร้อมดอกนะครับ แล้วก็ติดฝัก ไวด้วยนี่นะครับ ผมพิสูจน์มากับตัว นะครับ ก็ ท่านใดที่ปลูกถั่วพูอยู่นะครับ ก็ ทดลองเปรียบเทียบดูได้นะครับ ก็คือการทำเกษตรนะครับ ก็คือการทดลอง ลองผิดลองถูก แล้วก็การทำเกษตรนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ก็คือทำได้หมดนะครับ อยู่ที่เราว่า เราจะปรับเปลี่ยนแบบไหน เราจะทำยังไง ให้เข้ากับเรา นะครับ ลองดูได้ครับ ลองดูได้ ใครที่ทำเกษตรนะครับ ทดลองเองเลย แล้วก็ท่านจะรู้ว่าการทำเกษตรนะครับ ก็คือเหมือน นักวิทยาศาสตร์นะครับ ก็คือการทดลอง เราไปคาดคะเน เราไปเดาเอง เราไป บังคับเขาเองอ่ะบางครั้ง ก็จะ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์จากผมเองนะครับ ในการแต่งสาวนี่นะครับ รอบนี้ไม่ได้แต่งสาวนะครับ ก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ฝัก ก็สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับฝักก็เหมือนเดิม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ พาทุกคนมาคุยถึงเรื่องการแต่งสาวถั่วพูนะครับ มาทดลอง ลองผิดลองถูกกันนะครับ เป็นยังไงก็คอมเมนต์มา ใต้คลิปได้นะครับบางครั้งก็คือ แลกเปลี่ยน ความรู้กันนะครับ คุยกันได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ